สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้าอีกหนึ่งครั้งนะครับมาเจอเอื้อนะครับก็ต้องในช่วงนี้เลยก็ต้องเป็นช่วงของนางงามนะครับแต่ว่าเราไม่ได้จะพาไปเจอน้องหมวยเราไม่ได้จะพาไปเจออินดี้เราไม่ได้จะพาไปเจอน้องป๊อปไม่ได้พาไปเจอเบียร์หรือไปเจอใครทั้งนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราได้นางงามคนใหม่ครับทุกคน <laughs> เราได้นางงามคนใหม่ของบ้านนางงามขี้เมาอีกหนึ่งคนนะครับวันนี้เราจะไปดูกันว่าน้องคนนี้หน้าตาเป็นแบบไหนแล้วก็เจอกันได้ยังไงอะไรยังไงวันนี้ไปเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับเรียกมาคุยกันครั้งแรกเจอกันครั้งแรกทุกอย่างเลยเดี๋ยวไปรอดูกันว่าวันนี้น้องจะเป็นยังไงแล้วน้องชื่ออะไรลักษณะรูปร่างเป็นยังไงแล้วก็จะลงเวทีไหนรอติดตามนะครับทุกคน <laughs> อ่า
หนูอ้วนหนู
เออ
เออ นางงามคนใหม่
ขอต้อนรับกันมาทำไมค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวนี่เลยนี่เลยอันนี้ครั้งแรกเราเก็บไว้ก่อนถ่ายเก็บไว้
มานี่เลยนี่เลย อ่าถ่ายเก็บไว้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เออชื่ออะไรครับ
ชื่อมดนันทิยาสุวรรณแสวงค่ะ
เอออายืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
โอ
โอ้้ยดูส่วนสูงด้วยส่วนสูงดูส่วนสูง
สูงเท่าไหร่คะสูงเท่าไหร่คะ
สูงร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะ
เออ
อ่าเอาล่ะ
เอาล่ะชอบส่ง
จะบอกว่าไม่ได้ไปแกลน
เออ
บอกแค่นี้ไม่บอกว่าไปไหนเออเออเออ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูอ่ะหน้าทรงนี้ต้องไปทางไหนครับทุกคนเออ
เออ โคราชบ้านเองนะ
เอาเหรอ
เอ
โคราชบ้านเองจ้า
อ
เอออ่ะอันดับแรกเจอกันยังไง
เจอกันนะครั้งแรกคืออ่ะเราต้องบอกว่ามันเป็นสายเลือดเพราะว่าเราสวนดุสิตเหมือนกันก่อน
เออ อ่าเด็กสวนเด็กสวน
แล้วในครั้งนี้แบบน้อง follow เราอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ช่วงแบบแล้วแต่วันนั้นอะเรานอนอยู่มาตีหนึ่งกว่าแล้วเอื้อก็แล้วน้องก็ follow เอื้อมาแล้วเอื้อก็ส่งให้ดูแบบมึงผู้หญิงปะเนี่ยแล้วเอื้อก็เลื่อนดูเลื่อนดูเออเลื่อนแบบ
อืม ไปกดดู ไล่ไล่ไล่ดูแล้วหน้าคืออย่างงี้คือเอ็มชอบแบบ taste เราเลยเลยอย่างเงี้ยก็เลยลองตัดสินใจให้เอ็มมาทักไป
เออใช่ ไม่เคยทักหาใครอินดี้ก็คือพี่สาวเขาแนะนำถึงทักหมวยเนี่ยก็คือเจอกันในกองก็เลยสอบเล่นแต่อันนี้คือคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยก็เลยตัดสินใจแบบเออทักไปไม่เสียหายเราไม่ตอบก็ไม่เป็นไรก็แค่ชวนน่ะไม่ตอบก็ไม่เป็นไร
อืม ไม่แล้วประเด็นพี่อะไล่ดูรูปหนูใช่ปะไล่ไล่ไล่ดูแล้วจะมีรูปหนึ่งที่หนูอะไปยืนอยู่หน้า backdrop ของ Miss Thailand World มั้ง
อ๋อใช่ค่ะ
พี่ก็เฮ้ยน้องเคยประกวดหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้
เออเออเออ
แต่ได้เคย
หนูไปดู
ไปดูเหรอ
เอาไปดูเฉยๆแต่แต่งตัวเต็มเลย
ใช่ แบบว่าพี่ๆเขาเหมือนแบบมีพี่แบบ
เขาจัดให้
ใช่ค่ะ
อ่า
ไปดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืมื
มเอาล่ะ
ลูกกูอีกแล้วเหรอ ก็ต้องโดน
<laughs>
spoil หน่อยถ้างั้น
เดี๋ยวกูจะด่าเพราะถ้าใครเป็นลูกเอ็มเมื่อไหร่อ่ะเขาจะ spoil แล้วพี่จะเป็นคนด่านางงามในค่ายของพี่อ่ะไม่มีใครอยากเจอหน้าพี่เลย เพราะพี่ไปจิกเดิน
ย่าเดี๋ยวน้องกลับ
เดินลดความอ้วน อะไรพูดให้ฟังซิตอบคำถามซิทำแบบนี้หรือเปล่ามีเอ็มคนเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครจะเห็นว่าเอ็มดุใช่ไหมแต่ไม่ใช่ในค่ายพี่ดุสุด
เออ
เออเดี๋ยวรอดูกันเนาะ
เดี๋ยวเราดู
อันนี้ก็คือมาเจอกันครั้งแรกเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันแบบเบื้องหลังนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวอาจจะมีต่อจากนี้เดี๋ยวนัดกันอีกรอบนึงคือถ่าย portrait ถ่ายลองชงลองชุดอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวรอดูตอนที่เราถ่าย portrait เล่นกันดีกว่าอ่าเดินครั้งแรกไป
ได้
เออ อันนี้คือหลังจากเราพาไปเสริมความงามกันเล็กๆน้อยๆนะครับก็แม่เอ็มเขาก็มา train เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการไปถ่าย portrait กันนะครับ
เออ
เออ
แขนจะรีบนิดนึงแขนปล่อยสบายสบาย
อันนี้ยังดูเป็นนางแบบ pose position อะไรก็ยังดูเป็นนางแบบ เออมันคือนางแบบเลยเว้ยการ pose อะไรเงี้ยมันยังต้องปรับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนถ่าย portrait กันนะครับพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้เจอน้องมดแล้วแล้วก็ได้เปิดตัวน้องมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับเราจะพาน้องมดเนี่ยไปถ่าย portrait เก็บเพื่อแบบว่าเอาไว้โชว์โชว์แฟนคลับทุกคนนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่า วันนี้ใครจะไปบ้างแล้วก็เจอน้องมดเดี๋ยวจะสัมพงสัมภาษณ์น้องมดกันใครอยากรู้เหมือนแบบเขาเรียกแฟนนางงามแบบถามนู่นถามนี่เดี๋ยวจะเอาคำถามพวกนี้ไปถามน้องมดกันนะครับวันนี้ก่อนที่เราจะออกกองนะครับทีมงานทุกคนของเราต้องตรวจโควิดก่อนทุกคนนะครับตอนนี้ทีมงานของเราก็ตรวจไปแล้วสองคน นี่รอดไหม
รอดจ้า
อ้าวทำหน้านิ่งพูดอย่าพูดไปนะ อย่าเล่นไปนะ
ท้อง
ท้องเหรอ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ของเอื้อนะครับ รอดครับ อันนี้ของน้องเอฟรอดจ้า อันนี้ของคุณเอ็มก็รอดจ้าอ่ะ go to ถ่ายรูปกันเลยครับ ไปไหมเอานี่ไงใส่ชุดแล้วเรียบร้อย
อันนี้พี่กำลังทำอะไรนะ
ตรวจโควิดทุกคนนะครับ ก่อนทำงานนะครับทุกคนอย่าไปเอาน้ำเปล่ามาใส่กันนะ
เฮ้ยน้ำน้ำยาลงไป
อันนี้ของน้องอ้าม
แล้วก็ปิดฝาก็หยอด
อ่ะเรามาลุ้นกันถ้ามีใครสองขีด
สองขีดปุ๊บขึ้นรถเลย
อ่าตอนนี้นะครับ ทุกคนตรวจหมดแล้ว ตอนนี้ลุ้นของอีป่อยคนเดียวว่าจะขึ้นเป็นตัวอะไร รอแค่คนเดียว
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยขึ้นสี่แล้วอีปอย
ไม่ท้องค่ะ เป็นกระเทยไม่ท้องค่ะ
อ่าทุกคนนะครับ วันนี้รอดพร้อมทำงานนะครับ ไปดูกันว่าบรรยากาศการทำงานวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่าตอนนี้เราก็แต่งหน้ากันแล้วนะครับ ทุกคน เออพี่อ้ำแต่งหน้านะครับโสดไหมครับ
ครับผม โสดครับ อีกแล้วเหรอ
เหงาไหมครับ ได้อีกแล้วเหรอ
อืมได้แน่เลย
อุ๊ย อันนี้พี่ขมิ้นนะครับ cancel งานมาทำให้น้องมดเลยนะครับ วันนี้นะครับ ออกมาเป็นแนวนี้แหละก็ง่ายๆ <laughs> เอออ่าชูสองนิ้ว
อ่ะทักทายกล้อง
เออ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 อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะสัมภาษณ์พี่มดด้วยวันนี้ อ่าตอนนี้นะครับคือหน้ามาของน้องยาวไปหน่อยนะครับ เอ็มก็เลยจัดการเองจะพลาดก็เพราะเอ็มไม่เป็นไรนะครับ
เริ่มตัดเลย
คล้ายๆลูกบวชอ่ะ
เออเขาเป็นช่างทำผมมาก่อนนะทุกคนเขาเรียนเสริมสวยแต่ไม่จบ
อาจารย์บอกว่าให้ทำไงรู้ป่ะให้ดัดผม ดัดเอาหัวหุ่นเอาหัวหุ่นคีบกับขอบโต๊ะอ่ะ แล้วก็เอาไอ้เนี่ยไอ้ที่ดัดม้วนๆอ่ะเหมือนดัดรอนแก่สมัยก่อนอ่ะ
แกนแกน
เออแกนอีนั่นก็ทำไปกินข้าวไปกินข้าวกูยังไม่ได้กูตบหัวหุ่นหักไปเลย นะโมด้วย
ถ้าเติร์ดแล้วก็จะเก๋ไปเลย
แม่ตัดขึ้นอีกสิ
เออแต่เย็นเหี้ย
ค่อยๆสิ
กลัวหรอ
เออกลัวดิดอกอีมดเรียกกูอีแน่
เสียงตัดเหมือนเซียนเลยนะคะ
เออ ก็ไม่รู้หรอหน้ามาตัวเองเหรอ
เออมึงดูหน้ามากูก่อน
ก็ดูหน้าม้ามาดี
ได้
ได้ไหม
เดี๋ยวนะเริ่มจากอันนี้ อันนี้กะว่า อันนี้ถามหนูนะรู้สึกว่าอยากถ่ายนะเราเก็บไว้ลงได้
เอออย่างนี้สวยไม่กระเดิด
ทุกคนทุกคนว่าไง
เออ
เก็บไว้ลงได้
อันนี้คือเป็นผู้ควบคุมการโพสนะครับ
Choreography
เออ choreography
ไม่ต้องหาว่าเราก๊อปปี้นะคะ รู้จัก Pinterest บอ
อันนี้คือ reference reference เขาเรียกว่า reference
ใช่ มันคือ Pinterest เราก็จะได้ ref ประมาณ
เออ
อ่ะ
ทุกคนต้องมีอยู่แล้วเวลาทำงาน
แค่นี้พอปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแค่นี้ค่ะแค่นี้แค่นี้พอ
เออ อ่า อ่ะก็ยังไม่เสร็จกับหน้าม้างงมาก ชุดแรกต้องมาแล้วเร็ว
กระโดดไปแล้ว
จะกระโดดอย่างนี้นะคะ
เอ้า
ว่าเดี๋ยวให้อีมดทำอย่างนี้
ยายมี่ยายมี่หนีบลงดิ
อ่า ลุคแรก <laughs> อีปล่อยลองยืนเทียบมันดิ
นี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะ
ดูดิ โอ้โห ตาย สูงมาก
มีส้นด้วย
เออเอาไปเดี๋ยวไปลุคแรกกันครับ อีมดเหมือนเดินจะไปตีใครตอนเนี้ย ถ่ายโดยพี่แทนนะครับ ช่างมือหนึ่งของนางงามนะครับ พูดเลยที่นี่นะครับ มงลงสตูดิโอนะครับทุกคน เออ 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 ไม่เคยกลัวใครนะครับ มาเลย
เดโอยตา
ฮะ เออ
ตา
อะไรนะ
ตา
เออ เออ ไม่เคยกลัวใครนี่ไม่ใช่อะไร เพราะเราเดินสวนออกมาเลย เรากลัวเหมือนกัน
ก็โชว์ไปเลยสิคะ
เออ
มาแล้วมดมาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วอ้ำก็มาแล้วเอ้ย
แล้วไปแล้วมดไปแล้ว
<laughs> วันนี้ยินดีนะครับ ที่พี่เอฟมาไม่เคยมาเลยนะ มาทีแรกวันแรกเลยพอมดเลย
รอแบบรอเม้นรออะไรอย่างเดียวเลย
เอ อ เออ แฟนคลับบอกว่าคลิปพี่เอื้อแค่สิบนาทีไม่พออยากให้ทำครึ่งชั่วโมง ไปถามกับคนตัดเอาเลยนะครับทุกคน
เขาบอกว่าอีมดไม่ได้ฟาดธรรมดาฟาดเหมือนครูประถม
<laughs> เออ อันนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดของมิลินนะครับทุกคน เออ อันนี้ออกหวานๆนิดนึงแต่ไม่ต้องหวานมาก เออ
กูแล้วหวังตา
ไม่เสร็จสักทีคนเนี้ย งง
พี่เขามีตำแหน่ง
มีตำแหน่งเหรอ
มีแล้วไงอ่ะ
มีแล้วไงอ่ะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนสักที
น้องหมดเลยหนึ่งพันให้
เข้าอ่ะไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
เศร้าไหม เออ
แค่เมื่อกี้ที่หนูบอกหนูเขียนคิ้วฝึกแล้วไม่ได้เขาบอกหนูว่ามันสีซอยเอาควายฟัง
โอ้โหวันนี้อินดี้ถ่ายด้วยนะครับทุกคนครับ อ่า อันนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นแบบอารมณ์เท่ๆ เออ
เอานิ้วโป้งขึ้นมาได้ป่ะ
เออ ดีดี
โป้งขึ้นมามือหายโป้งไหนโป้งขวาโป้งขวาโป้งขวานิ้วโป้งขึ้นมา
ดี อุ้ยดีเซ็กซี่เลย ดี เออ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แล้วล้วงกระเป๋าทำไม
โอ้โห
ล้วงกระเป๋าทำไมก็ไม่รู้ มดเป็น feel นี้ได้นะ เป็นแบบ เออ
เออ เออ
feel นั้น feel นั้นได้ได้
เออเออ เออเออ เออ
ไม่ไม่ให้มือให้เห็นมือขึ้นมาแตะแตะไปเลย
เออเออเออ เออ ดูแลอย่างดีนะครับทุกคน
นางพญานางพญา
เออมาเซ็กซี
โอ้ดีเลยดีดี่เลย
เออ อ่า ไปไหน <laughs> อันนี้น้องอินดี้นะครับ
ไปไหนดีล่ะ
อุ้ยเอาไปไหนเนี่ย ถ่ายไปไหนเนี่ย
ยังไม่รู้นะคะถ่ายรูปไปก่อน
เดี๋ยวเราจะถ่ายคู่กับอะไรน้องมด
ใช่แล้ว
ส่งไม้ต่อให้กันและกันพี่น้องบ้านนี้
วิ่งผลาด
เออ ชุดนี้คือชุดของ
ก็ต้องขอยืมชุดของน้องน้องหมวยหน่อย
ชุดนี้ของหมวยนะครับ จริงๆเราจะเอาไว้ประกวดที่ชุมพร แต่ว่าโดนเลื่อนฮือๆๆก็เลยมาให้อินดี้ใส่ก่อนนะครับ
ยิ้มก่อนนะลูกอย่าเพิ่งสาบเด้อยิ้มก่อนเด้อ
<laughs> เออเดี๋ยวรอดูถ่ายคู่กันนะครับ อ่า อันนี้เราเปลี่ยนลุคอีกหนึ่งลุคแล้วนะครับ เป็นผมเปียกนะครับ อ่า เออ จิกให้เขาดูหน่อย
ย่ามสรุปรูปนี้
อ่า อันนี้พี่อ้ำกำลังเปลี่ยนหน้านิดนึงนะครับ เติมหน้า อุ้ยสวยมาก ดูดิเออ
ย่ามทำไมรูปนี้ทำไมรู้วะ
เออ อันนี้อีกหนึ่งลุคนะครับ อ่า ลองพูดสิ ลองพูดสิ
ว่า
นันทิยาสุวรรณแสวงไทยแลนด์หนึ่ง
<laughs> อ่ะ เท้าเอว
ดังๆเลยนะพลังเลยนะครับเอล
พลังของพลังนะ หนึ่ง สอง สาม
นันทิยาสุวรรณแสวงไทยแล
เออ
นด์
น้ำเสียงนะครูว่ามันก็โอเค
เออ
อันนี้คือรายการไม่ทองคำ
เออ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาเออ
เออเออเอ อเต่า
เออ
ดี
อื้อหือ
เงยหน้านิดนึง
ได้แล้วโอ้โห
ดี
ตายแล้ว อันนี้อีกลุคหนึ่งนะครับทุกคนเป็นชุดราตรีเดี๋ยวเราจะถ่ายคู่กับพี่อินดี้กันนะครับ
สวยมากดีคอสวย
หลอกกระเทยไหมหลอกกระเทย
เออ สวยมาก เออ นี่สวยจริง ไม่ใช่ เอาไป เอาไป เอาไป
โอ้ยหญิงไหมเราอยากตบหน้า
โอ้โห
มดก็เบาหน่อยลูกอินดี้เขานั่งอยู่ตรงนี้จอก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เออ เออ เออ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโพสอินดี้ยังไม่มีฟาร่าไม่จบแล้ว มือร้องไปในลูกเนี้ย
เออเออ
เออเพลงนี้
อ่า ประกบ ประกบกันเลยนะครับทุกคน <laughs> พี่น้องนะครับ ประกบพี่น้อง
เออสวย ก็คิดมันแบบ
อืม
ดีอย่างเงี้ย แล้วตัวตรงทรงพลังจะถอยหลังไปนิดนึง
เออ
หมดยาแผ่วหมดยาแผ่ว
มดอย่าแผ่วมดมั่นใจ ไม่ต้องเกรง
นับไปหน่อย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ฆ่าได้ฆ่าหมดฆ่าไปเลย
สู้กันสู้กันสู้กันเออ
เออสู้กันเออ เออ
เออ
หนึ่งสองสาม
เลิก
เออตอนนี้เปลี่ยนให้เป็น
เขาชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยชิดกันหน่อย
อินดี้เป็นหวานนมมดเป็นเผ็ดนะครับตอนนี้
เอออินดี้เป็นหวานเลยนะอินดี้หวานนิดนึงนะ
หนึ่งสองสาม
เออจับมือกันไปมงจักรวูล
เออ <laughs> อาสิบัญญา เออเออ เอาอะไรมาไม่ได้อะ เอาอะไรมาไม่ได้อะ ตายตายตาย มาแล้วจ้า ชุดว่ายน้ำไว้ใจ เออ
นิ้วนิ้วข้างขวาปล่อยไปเลย
เออเออ
เออ
สวยสวยดีมาก
อันนี้ดี เออ
ดูไม่ทะเลาะกันเลย
ถ้าถ้าถ้าเป็นยีนธรรมดาแล้วเป็นอย่างนี้ไปเลยไม่หักไปเลย
เออ
เออเออเออ
เข่า เข่าชี้นิดนึง ดี
เอาชี้หน่อยนิดนึง
อ่าได้สวยเปิด
เก่งไว้เก่งไว้ลูกอย่าเพิ่งลม
นิ้วลูก นิ้ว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 ชี้นิ้ว
เออ ทุกคนเริ่มกำลัง
โอ้ธรรมดาเออธรรมดาแล้วเร็ว
จะหมดแรงกันแล้วนะครับตอนนี้ พลังพลังพลัง
พลังส่งนะ เอาอะไรดิเอาอะไรดิเอาอะไรดิ
ตอนนี้เราก็แอบงงเหมือนกันนะครับว่างานยังไม่เสร็จแต่ทุกคนก็เก็บของแล้วนะครับช่างทำผม
ใช่เดี๋ยวพอมันแบบรีบแล้วมันจะไม่ทันไง
อ๋อช่างทำผมก็เดี๋ยวมีอีกทรงหนึ่งก็เก็บแล้วนะครับช่างแต่งหน้าอีกลุคหนึ่งก็เก็บแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนก็เหนื่อยล้าแล้วก็อยากจะกลับบ้านกันแล้วนะครับวันนี้ก็เหนื่อยล้ากันมากๆเลยทั้งที่น้องก็ยังถ่ายรูปอยู่นะครับแต่ก็ยังเก็บ
มดดีมากมด
เออเออดีดีเออโอเค
เออดีเลย
คำนี้ขอเสียงหน่อยเออ
มดใส่
<laughs>
ใส่ชุดเขียวแล้วส่งพลังมากอีดอก
ชุดเหลืองชุดเหลือง อ๋อ <laughs> อ่าชุดนี้ห้าวมากนะครับ
ดีมาก
ห้าวสุดๆเออ
เออ เอาสองข้างได้ดูถูกต้องเลิ
เออ เออ
ศเอาไหลลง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 เอออะไรลงมาอะไรพอดอะไรลงมายังไงจ๊ะยังไงจ๊ะอินดี้ยังไงจ๊ะ
เออ โอ้มือสั่นไปหมดเลยนะครับตอนนี้
เออเออ
เออเออเออมันมาละมันมาละ
หน้าแพงๆหน้าแพงๆเอออะไรอะไรมาอะไรมาอะไรมา
เออเออ
อย่าขยับนะ
ดี อีลามือนี่เมื่อยอยู่บอก
โมเมยเลยจ้ะแม่
อ่า เป็นไงล่ะเราก็ต้องแบบว่าอันนี้นะก็ต้องแบบซ้อมพูดถ้าถามเรื่องภาษาได้ไหมได้อยู่ค่ะ ภาษาอีสานนะคะ
แมนค่ะ
เป็นไง
วันนี้กี่ลุกเนี่ย
โอ้โห
ถ้าไปทำงานได้ประมาณแปดคิวอะอีดอกวะเนี่ย
ไม่เหนื่อยเลยเลิศมาก
แน่นอนค่ะไม่เหนื่อย
ไป เสร็จ
ไม่เหนื่อยแต่เสียงเหนื่อยมาก
ลุก
<laughs> อ่านี่นะจ๊ะ
อ้าวตอนนี้คือไฟดับแล้วนะครับสวยไฟดับเป็นแบบนี้นี่เอง
ยังไงก็เด่น
เออ <laughs> อ่า ตอนแรกฝนตกหนักนะครับวันนี้ อันนี้ก็อีกหนึ่งลุคนะครับทุกคนครับ เออ
ใช่ใช่เหมือนกันค่อย
ระวังแขนระวังศอกหาย หาย
หันมางี้อ่านิดนึง
เออท้าไปเลย ดี
เออเออ
ขึ้นเลย
เออ
อย่างนี้ก็อ่าได้หนูจะได้เอามือจับ
เออ
ไหลไปไหลไปไหลไป
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาหน่อยทำลองเปลี่ยนเปลี่ยนแนวแนวที่เคยทำหน่อย
เดี๋ยวขอตอนนึงเปียแต่ว่าขอแค่แบบตั้งแต่ตรงอกขึ้นมาได้ป่ะคะแค่ตรง
เป็นเฮด
headshot ค่ะขอบคุณค่ะถ้าดึงเปียจะสวยขอ inner หน้าคือแบบ
ดึงเปียมดดึงเปีย
ดึงเปีย เจ๊ดึงเปีย
เออ headshot นะ
ขอ inner เออเออเออ inner มาสวย
ดี โชนกโชนก
ดูด ดูดปากหน่อย
ขอเป็นหน้าหันสี่สิบห้าได้ไหม
ดี โอ้ยสวยมาก
พี่มดหันหน้าด้านนี้นึงให้เห็นกรอบหน้าเราหน่อยว่าหน้าเราขายได้หน้าเราสวย
เออ เออ
เชยคางนิดนึงเชยคาง
เออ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  เออเออเออ
ขอ feel นี้ได้ไหมที่แบบว่าเหมือนอย่างเงี้ยตรงขาเขาเรียกว่าอะไรไม่ตรงนี้
เออเออเรื่อยๆเรื่อยๆจับคอ
เออ โอ้โห ดีมากชุดนี้ดีมาก เรียบโก้
โอ้ยสวยเหมาะกับชุดนี้มาก เกลียดไม่ชอบแล้วถ้างั้นอะถ้าดีเกินอะ
<laughs> ดี ดี
เลิศเลิ
ดี
ศ
<laughs> ดี
เออ
ตา อันนี้มาถึง
เออหัวเราะนะอันนี้เป็นหัวเราะยิ้มหวานนะ
ลุคสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับทุกคน อารมณ์อะไรเอ็มอันเนี้ย
เป็นแอดเซนทัน
เออเอเซนทัน ผู้ดีเดินเซนทันเออ
เออ หัวเราะบ้าง
อันนี้ยิ้มอันนี้ยิ้มได้เอา feel ยิ้มดีกว่าอันเนี้ย
หัวเราะหัวเราะได้ <laughs>
ดีพลังพลังอีกอีกนิดเดียวจบแล้วอีกนิดเดียวจบแล้วอ่า อ่า อ่า
โอเคขอบคุณครับ
เลิกกองครับเลิกกองขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับเออ
ได้ไหม
ก็
อ่าเป็นไงบ้างพี่มดวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
สั่นมากสติสติสตังใช่ปะ
หลุดหมดแล้วค่ะ
<laughs> แต่ทำได้ดีมากนะครับวันนี้ เออเดี๋ยวเจอกันอีกยาวๆนะครับ
ค่ะ
ฝากมดฝากบอกอะไรหน่อยกับคนที่เชียร์ตัวเอง
มดก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
เออ
คืออนาคตเป็นยังไงมดไม่รู้แต่สิ่งที่มดแบบให้สัญญากับทุกคนได้คือมดจะทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดค่ะ
เออรอดูได้เลยนะครับพี่มดนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเอาเงียบหมดเลย
ครับ
เอ้ อ่าตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับน้องมดเหนื่อยไหมวันนี้
ก็เพลียๆนิดหน่อยค่ะแต่ว่าสนุกมากกว่า
เออ เออดีมากอ่าแล้วเป็นไงบ้างสำหรับการทำงานถ่ายแบบการเป็นนางงามวันนี้
ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลยค่ะในเรื่องอะไรหลายๆอย่างด้านการท่าอะไรอย่างนี้บ้างค่ะแต่ก็ยังคงความเป็นตัวตนมดอยู่นะคะแล้วก็ได้ทำทรงผมแบบใหม่ๆด้วยแต่งหน้าลุคใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ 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 เราไม่เคยทำใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เอออ่ะแล้วอยากจะมีอะไรฝากบอกแม่แม่แฟนนางงามบ้างไหม
อ๋อ
<laughs>
มดแบบรู้สึกขอบคุณมากๆที่ทุกคนแบบ support แล้วก็ให้กำลังใจมดมากขนาดนี้มดไม่เคยแบบได้รับอะไรอย่างนี้เลยค่ะอยากจะแบบขอบคุณทุกคนมากๆรู้ว่าทุกคนแบบตั้งความหวังแล้วก็อยาก
อืม คือยังใหม่มาก
ใช่มดมดใหม่มากสำหรับวงการนี้ค่ะแต่ว่ามดอยากบอกว่ามดจะทำให้ดีที่สุดมดจะตั้งใจทำตั้งใจเรียนรู้ให้ดีที่สุดอยากจะให้ทุกคนแบบช่วยติชมคอมเมนต์มาได้เลยค่ะมดจะนำคำที่ทุกคนติชมค่ะมาปรับให้มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นจริงๆค่ะเพื่อที่จะแบบทำให้มันดีที่สุดทำให้ออกมาดีที่สุดนะคะ
อาจจะบอกทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเรามี Open Chat แล้วสำหรับกลุ่มเราเพราะว่าที่มดได้พูดออกมาเนี่ยเพราะว่าเราตั้ง Open Chat แล้วทีเนี้ยก็มี่แฟนๆนางงามซึ่งเอาจริงๆมดไม่เคยมีสิ่งที่ทุกคนเป็นแบบนี้เลยทุกมดไม่เคยได้โอกาสจากคนรอบข้างที่แบบว่ามาโฟกัสมดไม่เคยได้คำติชมไม่เคยได้ตัวตนอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมล่ะตรงนี้พอมีตัวตนปุ๊บมดรู้สึกดีใจมากแล้วก็มดไม่เคยได้รับโอกาสแบบนี้เลยมดก็เลยดีใจมากๆใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ
เอ อก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาพูดคุยในกลุ่มพูดติชมเพราะทุกคนแม่ๆทุกคนคือให้กำลังใจมากแล้วก็ให้แบบว่าให้ติดตรงนู้นให้ไปทำตรงนี้เพิ่มอะไรแบบนี้เนาะ
อย่างเช่นเรื่องการยิ้มตอนนี้มดก็กำลังเทรนอยู่นะคะ
เออวันนี้นะครับก็เหนื่อยมามากแล้วเดี๋ยวจะพักผ่อนละกันเนาะอ่ะบ๊ายบายแฟนคลับหน่อยครับส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อย อ่าฝากเป็นกำลังใจให้พี่มดด้วยนะครับบ๊ายบายครับ